ลามมาเพราะว่ามันเข้าใกล้จุดที่เป็นที่ทำการเข้าไปเต็มทีแล้ว
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายวานนี้เรื่อยยาวมาจนถึงภาพนี้ก็คือเมื่อคืนนะคะ
ครับ เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานนะคะว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดแล้ว
อืม ปกติแล้วภูกระดึงเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่า
นี่คือลูกชายของฉัน ตอนนี้ป่วยด้วยอาการประหลาด มีเชื้อโรคตัวเล็กๆหลายล้านตัว
ชุมชนด้านหลังสำนักงานเขตการศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา
กำลังเกาะกินหัว
เจ้าหน้าที่ตั้งปมสาเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ไว้สองประเด็น คือเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด และคนจุดไฟเผาต้นไม้และหญ้าแห้ง ซึ่งมีอยู่เต็มพื้นที่ทำให้ไฟเกิดลุกลามขยายวงกว้าง
เจ้าเชื้อโรคตัวเล็กๆ ค่อยๆทำลายลูกชายฉัน พวกมันต้องการบางสิ่งจากลูกชายฉัน ไม่เคยพอ ไม่เคยหยุด ไม่มีที่สิ้นสุด
นานหลายปี หลังจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งอยู่ต้นทางคลองสาธารณะ ปล่อยน้ำเสียลงคลองเป็นระยะทางยาวกว่า สิบ กิโลเมตร ทำให้น้ำในคลองเป็นสีดำ ส่งกลิ่นเหม็น สร้างมลพิษทางน้ำ และทำให้ประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถใช้น้ำจากคลองดังกล่าว มาอุปโภคบริโภค ที่ผ่านมาเคยแจ้งไปยังหน่วยงาน
มหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้างความเสียหายในชีวิต ทรัพย์สิน และระบบเศรษฐกิจจำนวนมหาศาล เป็นอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติระบุว่าสาเหตุ
ลูกชายฉันต้องทนทุกข์ทรมาน อาการป่วยของลูกชายฉันหมอไม่สามารถรักษาได้ สิ่งที่ฉันทำได้คือ พยายามศึกษาหาต้นตอเชื้อโรคเหล่านี้ มันคือเชื้อโรคแบบไหน ถึงได้มีใจโหดเหี้ยม
พื้นที่ป่าที่ถูกทำลายและการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือย นำมาซึ่งภัยพิบัติทางธรรมชาติ
เนื่องจากในปีนี้นะคะมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าสถานการณ์ภัยแล้งนั้นจะรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ที่รุนแรงและถี่ขึ้น
เนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนทั่วประเทศนั้นมีปริมาณที่ลดลง ส่งผลให้ปริมาณน้ำที่จะนำมาใช้ในกิจกรรมต่างๆนะคะก็ต้อง
จากทะเลครับเพราะว่าขยะเพียงส่วนน้อยเกิดขึ้นริมชายฝั่งในทะเล ขณะที่ส่วนใหญ่มาจากแผ่นดินตามแม่น้ำลำคลอง เมื่อคนหันมาใช้ single use แล้วก็ delivery ทำให้ขยะพลาสติกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบางส่วนก็อาจ
มันก็คงจะไม่หมดนะคะ ขยะเหล่านี้ถ้าอยู่นานๆมันจะแตกตัวเป็นไมโครพลาสติกหรือที่เรียกกันว่าพลาสติกขนาดจิ๋วค่ะปนเปื้อนทั้งในน้ำในอาหารแล้วก็ในอากาศ แต่คุณรารีคะมากที่สุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ
แล้วฉันก็พบว่า เชื้อโรคเหล่านั้นก็คือ มนุษย์